กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนเด้อมื้อนี้น้องอองก็สิไปลอยกระทงเนาะมากับไอ้กิซันคนรอขอบใจเด้อพาไปมื้อนี้คิดว่าสิบ่ได้ไปได้อุ้ยคู่นี่เนาะตั้งแม่นหวานกระทงก็คือว่าเบาอยู่นะเบิ่งข่อยแม่คนเดียวก็ยังย่อได้เนาะเจ้าสองคนยังย่อบ่ได้ <laughs> โอ้ยเอาบรรยากาศให้เบิ่งดูเจ้าตอนไปก็ม่วนแท้ม่วนว่าเนาะหลังจากนั้นแล้วน้องอองก็บู๊มาลอยกระทงแล้วเนาะเจ้าไต่เทียนก่อนกว่าสิมาฮอดนี่ก็บ่แม่นง่าย เอฟ ซี ขอถ่ายรูปย้ายสะมาเนาะไปเกือบสิบ่ได้มานี่อธิษฐาน ขอให้ทุกคนอยู่ดีมีแฮงเด้อลำลำรวยๆสิ่งที่บ่ดีขอให้มันไหลไปนำกระทงไปก็มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเนาะขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนที่มาติดตามเฮาเด้อผู้ใดที่มาเบิ่งคลิปนี้กดไลค์กดแชร์เนาะขอให้มีแต่สิ่งดีๆ เงินในน้องทองได้มาล้นทงล้นไทยเด้อขอให้ถือเด็กหกตัวเจ็ดตัวพุ่นละเนาะเอาไปเลย ว่าสิลอยเองก็ลอยบ่ถึงซ้ำแขนสั่นเนาะไอ้เพิ่นไอ้บ่าวเอาลงให้เจ้าเนาะน้องก็เอาเงินใส่กระทงสิบพันเพิ่นก็รอท่าเอาอยู่เนาะท่ารับอยู่นี่น้องอองก็บอกว่าไหลไปน้ำน้ำน้ำในเด้อสิ่งที่ชั่วร้ายเนาะต่อไปมีแต่สิ่งดีๆอย่าเจ็บอย่าจนร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วเนาะบ่ขอหยังหลายเจ้า นี่ก็แล้วก็ขอให้ทุกคนที่มาติดตามน้องอ่องหั่นล่ะให้อยู่ดีมีแฮงเนาะหลังจากที่ลอยแล้วเนาะเฮาก็สิไปเลาะเด้อเจ้าเนาะมากับเจียงสองคนนั่นแหละปีได้ก็ไปนำกันสองคนเนาะหลายคนก็ว่าจันลาลาไปใส่โอ้ยจันลาลาบ่ได้เกี่ยวกันหยังกับน้องอ่องหนีแต่ดน <laughs> บ่ได้เห็นจันนาลาซ้ำเจ้าจันนาลาบ่ได้ไปนำเนาะน้องก็ไปกับเจียงแล้วก็ไอ้กิซันแล้วก็ตูนก็เบิ่งไปเป็นคู่เป็นคู่เพิ่นว่าเอ้ยเจ้าบ่มีคู่เนาะเจ้าก็โสดต่อไปว่าซั่นโอ้ยอย่าให้กูมีเด้อ <laughs> โอ้ยเบิ่งหน้าเจ้าของเนี่ยสิมีคู่เนาะโอ้ยตายตายโอ้ยลงตัวเองไปหน่อยหนึงเจ้า ผู้ใดได้ไปแน่มินมาเด้อมานี่ก็เจอ เอฟ ซี เนาะอีหยังก็อยู่บึงกาฬบ่อีหยังนี่แหละเนาะ เอฟ ซี กับฝรั่งผู้ใดเจ้าเอ้ยเห็นน้องอองก็อุ้ยเอ้ยติดตามเจ้าเด้อทางตอกตอกว่าซั่นโอ้ยดีใจแฮงเนาะเพิ่นก็บ่จักจับมือบ่จักกอดเนาะหลังจากนั้นแล้วก็ม่วนท้ายแต่ว่าตอนเออม่วนตอนต้นแต่ว่าตอนปลายถ้ารถกลับฝนก็ตกเบิ่งแม่เจ้า เบิ่งทางสิไปคือไกลแท้น้อ <laughs> ไอ้กิซันเมื่อก่อนเนาะเพราะว่าให้ไอ้กิซันเมื่อก่อนแล้วเฮาเลาะว่าซั่นมาหลังจากนั้นแล้วรถก็ติดกลับบ่ได้อย่าลืมเด้อผู้ใดที่อยากได้สบู่บอกต่อเด้อพิมพ์เอาเลยเนาะ เอ แปดแปด เด้อมีรุ่น iPhone รุ่นเงินห้าสิบล้านเนาะหลากหลายรางวัลแฮง